ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำช้างตะลูดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำเนาะก็จะมี พืชไร่ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างจะมี นักเด็กนักเรียนนะครับนะมาน่าจะมาทัศนศึกษานะครับมาเล่นน้ำเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมสูงให้ดูนะครับ
อ่างกักเก็บน้ำบ้านช้างตะลูดนะครับบ้านกลางช้างตะลูดอำเภอหล่มสักนะครับเป็นอีกหนึ่งการจัดการบริหารจัดการน้ำนะครับ ควบคุมปริมาณน้ำนะฮะมีคลองชลประทานนะฮะแล้วก็มี การประปาเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ อนาคตก็จะนำไปถึงการจัดการในเรื่องของสัตว์น้ำนะครับ บริหารพื้นที่ใช้สอยด้านรอบๆ นี้จะเป็นสวนไร่นาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะอาศัยน้ำบริเวณ อ่างช้างตะลูดเนาะอันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนแล้วก็เป็น ที่พักนะฮะจัดซะสวยเลยนะครับ เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็เข้าไปถ่ายนะฮะ จะเห็นว่า โซนด้านล่างนะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะนี่เราอยู่ด้านบนนะฮะคือหลายที่เนี่ยจะมีการจัดการแบบนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว การบริหารจัดการ ป้องกันอุทกภัย ป้องกันน้ำท่วมนะฮะป้องกันภัยแล้งหลากหลาย วิธีการที่จะจัดการนะครับ จะเห็นว่ามีการใช้ น้ำนะครับ อันนี้ก็คือมีการมาเที่ยวนะฮะของเด็กนักเรียนเนาะมาทัศนศึกษาแล้วก็เป็นการพักผ่อนเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ บรรยากาศที่บอกเลยว่าดีทีเดียวนะฮะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสแล้วก็ลองไป เยี่ยมชมนะครับ ก็คือจะมีรถเข้าออกตลอดนะ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้สามารถที่จะขับรถวนได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนินนะ อันนี้เป็นเนินนะครับนะไม่ได้มีการสร้างขึ้นนะครับ เป็นเนินดินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะส่วนที่เป็นส่วนของอ่างจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับพักผ่อนเนาะสำหรับเจ้าของพื้นที่นะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาใช้ สถานที่ในการถ่ายคลิปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศของอ่าง เก็บน้ำช้างตะลูดนะครับ มาให้ชมบรรยากาศกันเนาะเป็นอีกหนึ่งการจัดการภัยแล้งน้ำท่วมนะฮะแล้วก็การประปานะฮะ